บ่ติงอยู่บ่ ไปยัง
ไปโรงเรียนสักคนอยาก
ไปยัง
ตอนเนี้ย
ไปสีเลย แอนไปไหนน้องแอน
ไปส่ง ส่งเขาไปยืนเขา
เอาเอาเหนียว ใส่หันแบบว่าใส่ลังโฟมจะได้ห่อน ใส่หันบ่
ไป
เอาเหนียวก็ใส่ลังโฟม
เออเขาคงจะใช้ตัวกำลังเห็น
ฮะ
กำลังเห็น
บอกเอาลงมาจะโดนเลย มันก็เย็นเลยเนาะ
ไอ้คนในเดี๋ยวมาพี่
ครับ
ไอ้แต่แต่ที่
วันนี้จะทดลองนะครับ จะทดลองทำ แป้งว่าวให้ดูนะครับ ทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แป้งว่าวนะครับ แล้วก็ทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้ก็จะทำให้ดูอีกนะครับ เพราะว่าแป้งว่าวเพิ่งสั่งเข้ามานะครับ เพิ่งสั่งเข้ามาจากเมืองไทยนะครับ อันนี้แป้งเมืองนอกนะครับ ตัวนี้แป้งเมืองนอกนะครับ อันนี้แป้งเมืองไทยนะครับ อันนี้จะทำสอง แป้งนะครับ แป้งว่าวนะครับ กับแป้ง แป้งโดบนะครับ ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ที่เมืองไทยก็ใช้ปลาตาว่าวนะครับ นะครับแต่วันนี้ก็จะทำทั้งสองอย่างนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะ ทำไปลงทานนะครับ จะทำไปลงทานเพื่อที่จะหาเงินซบ หาเงินสร้างศาลานะครับ หาทุนนะครับ สร้างศาลานะครับ ก็จะใช้สองตัวนี้นะครับวันนี้ นะครับ แต่คุณภาพนะครับ แป้งตัวเมืองนอกจะเนื้อเนียนกว่าดีกว่านะครับ อันนี้เนื้อจะหยาบกว่านะครับ เพราะว่า เราต้องดูตัวนี้นะครับ ว่าโปรตีนอันนี้ สิบจุดสาม นะครับ เห็นไหมครับ จะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับโปรตีนนะครับ สิบจุดสาม นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ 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 สิบจุดห้า นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โปรตีนนะครับ นะครับ โปรตีนนะครับ สิบ สิบจุดห้า นะครับ ให้สังเกตตัวนี้ให้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าไปอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้ดูตัวโปรตีนนะครับสำหรับแป้งทำปาท่องโก๋นะครับ อ่าดูดูของของของไทยนะครับ นะครับ ถ้าแป้งตัวไหนนะครับ ถ้าโปรตีนนะครับ ถึงขึ้น สิบ นะครับ สิบจุดสาม กรัมนะครับ เห็นไหมครับ โปรตีนเขาจะเขียนโปรตีน เห็นไหมครับ ให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับเลย ให้สังเกตง่ายๆนะครับ ไม่มีไม่มีใครรู้เลยนะครับ น้อยคนนะครับที่จะรู้นะครับ อันนี้เผยให้ดูเลยนะครับ ว่าแป้งตัวไหนที่ทำปาท่องโก๋ได้ดีที่สุดนะครับ นะครับ ตัวนี้ตัวที่เมืองนอกนี่ สิบจุดห้า กรัมนะครับ เมืองไทยนี่ สิบจุดสาม นะครับ ห่างกันแค่สองกรัมนะครับ ก็คือว่าแป้งแป้งว่าวกับแป้งตัวเมืองของเมืองนอกนี่ใกล้เคียงกันมากนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ให้ดูชัดๆนะครับ สิบจุดสาม นะครับ ตัวของเมืองนอกนะครับ สิบจุดห้า นะครับ ใกล้เคียงกันมากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ให้ดูวันนี้นะครับ นี่นะครับแป้งนะครับ ถ้าเป็น เมืองนอกนะครับ จะใช้แป้งตัวนี้นะครับ นี่ครับ ให้สังเกตนะครับว่า ทำโคซองทำบะหมี่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือแป้งนะครับสำหรับ ประเทศนอกนะครับ ไม่ได้ใช้แป้งของไทยนะครับ แป้งของไทยก็มีส่งมาขายนะครับ แต่แป้งของไทยนะครับ กิโลละหกดอลนะครับ แป้งตัวนี้นะครับ กิโลละหนึ่งดอลสามสิบนะครับหนึ่งดอลสามสิบนะครับ ถ้าถ้าเป็นแป้งไทยนะหกดอลนะครับ ห่างกันเยอะเลยนะครับ คุณภาพตัวนี้ดีกว่านะครับ คุณภาพดีกว่าแป้งเมืองไทยนะครับ นี่นะครับ แป้งเมืองไทยหกดอลอันนี้ดอลสามสิบเซนต์นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ถ้าเมืองนอกนะครับให้ให้สังเกตตัวนี้นะครับ สังเกตบะหมี่นะครับ พวกอันนี้ซอสทำซอสอันนี้โคซองนะครับให้สังเกตสองตัวนี้นะครับถ้าเป็นเมืองนอกนะครับถ้าเป็นเมืองนอกนะครับให้สังเกตแป้ง สัญลักษณ์สองตัวนี้นะครับโคซองนะครับบะหมี่นะครับสองตัวนี้นะนะครับอันนี้ทำซอสนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ อันนี้ โคซองหรือว่าบะหมี่นะครับแป้งที่ทำปาท่องโก๋ดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะครับว่า ดู แบบไหนนะครับ สวัสดีครับมาดูหัวเตานะครับที่ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับที่ถามมานะครับว่าแบบไหนนะครับ แบบนี้นะครับที่สั่งซื้อทาง ออนไลน์ก็ได้นะครับ search เข้าไปดูใน Google นะครับว่าเตาแก๊สแบบนี้นะครับสั่งที่ไหนนะครับ ที่เมืองไทยมีนะครับ นี่นะครับเอาแบบนี้นะครับแบบ แก๊สสองจังหวะนะครับ แบบนี้ หาตัวนี้กว้างๆนะครับเอาแบบตัวนี้กว้างๆนะครับ ตัวไฟขึ้นนี่นะครับ นี่นะครับ อ๋อนี่แก๊สไม่ได้ปล่อยแก๊สมานะครับ แบบนี้นะครับแบบสองจังหวะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยแก๊สมาเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับแต่ว่าแบบขานะครับเอาแบบที่มันมันบังลมได้นะครับแบบแบบที่บังลมได้นะครับแบบนี้ยาวนะครับ ขานะครับพูดถึงขานะครับแต่เตาแก๊สแบบนี้นะครับจะประหยัดแก๊สกว่านะครับประหยัดแก๊สกว่า นะครับ นี่นะครับอย่าไปเอาแบบหัวฟู่หัวหัวหัวแรงนะครับหัวความดันแรงนะครับแบบนั้นนะได้แต่ว่ามันจะเปลืองแก๊สนะครับ จะไม่ประหยัดนะครับแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แก๊สแรงเหมือนกับผัดนะครับถ้าเป็นผัดเนี่ยโอเคอยู่นะครับแต่ว่าของทอดเนี่ยเราใช้แบบนี้ดีกว่านะครับ นี่นะครับ ผมใช้แบบนี้นะครับขายเงินได้เงินเป็นแสนเป็นล้านก็แบบนี้นะครับ ประหยัดแก๊สกว่านะครับกระทะก็ใช้แบบนี้นะครับปาท่องโก๋นะครับอันนี้ถ้ามือใหม่นะครับน่าจะใช้เบอร์ยี่สิบนะครับเบอร์ยี่สิบ ยี่สิบสองประมาณนี้นะครับ มือใหม่นะครับ นี่นะครับ กระทะนะครับกระทะนี่เฉพาะนะครับเฉพาะปาท่องโก๋นะครับนี่นะครับเตาแก๊สนะครับหัวแก๊สเป็นแบบนี้นะครับ นี่สองจังหวะนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ใช่หัวเร่งนะครับหัวธรรมดานะครับ แบบนี้นะครับ สั่งซื้อได้ครับสั่งซื้อได้ครับ search ดูใน Google นะครับแล้วก็ ว่าที่ไหนนะครับ
ไหนพี่กาย แกเล่นกับน้องกันเลยนะ น้องเดินอยู่คนเดียวนู่นข้างนอก ไปดูมา
ถึงบ้านก็ห้าโมงจะมีวันนี้
เอาลงหมดเลยนะทีเดียวเลย
มา ทีไรกลับบ้านเย็นทุกที
แป้งยังหนืดอยู่ยังถ้า
ว้าย
ตัวนี้จะเอาขนาดไหนก็ตักเอา เอา
โอ้ไม่
เอาไปอบนะเอาไปอบนะ
เอาไปอบอันเนี้ยอันนี้เอาไปอบ
เอาไม้ไปไหนหมดนี่
อ๋อเอาไปอบ ไปอบมันก็อร่อยแล้วไม่ต้องเหลืองมากมันก็นี่แล้ว
เอานั้นตักเอาตะแกรงตักเอาจะเอาเอาสีขนาดไหนเดี๋ยวดิมันยังเอาตัวนี้เอาได้เนี่ยเอา มันแน่นแล้วเนี่ยตรงเยอะ
ว้ายแม่งดอก
โอ้
ขาว ขาวก็ไม่เป็นไร
ฮะ
ขาวไปก็ไม่เป็นไร
ยาวขาวมาก
เหรอ
โอ้ขาวก็ขาวจริงๆได้เหรอ
เอาออกสิ ทำไมเป็นไร
เออเอาได้ก็ได้เอาไป
มันเป็นไรล่ะ
ไม่เป็นไร
แล้วก็ไปอบอ่ะ อบมันก็แซ่บแล้ว ใส่ไงแล้วเนี่ย
ไม่ใส่ข้างๆมันไปให้ไปเลือกเอาอืมไม่ยอมใส่ถุงทีอ่ะ
โอ้เหลืองหมดแล้วนี่
ฮะ
เหลืองหมดแล้ว
เอาใช่ไหม
ขึ้นเอาขึ้นเลยนะเอา
เออเหลืองหมดแล้ว
นี่ก็ต้องไม่ขึ้นทีละข้าง มันจะมองควร ไม่ได้สองอัน อันเดียวที่เหลือไปใส่ใส่อันนั้นเอา
อืมใส่ถุง
แล้วก็ใส่
อย่าอย่าอย่ามากวน กวนรสดีก่อน อันนี้ยังก็ขีดวงกลมเนี่ย ขีดไม่ได้ โรตีนมสาวโอ้โรตีเป็นแปดเลย ขอไข่เลยนะไข่สาม สี่อ่ะ
เวลาเวลา
ไอ้เก้าโมงสี่สิบห้านี่หกโมง